โอ้ยเฟดดี้ด้วย
รู้ได้ไงครับ
เห็นข้างล่างซ้ายมือปะล่ะหูตาถั่วแล้วมั้งทั้งนั้นอะ
<laughs>
ทำไมใจเต้นน่ะ
โอ้โหแล้วมาถึงก็ใจเต้นเลย
อย่าลงมาห้องวีนะคะ
ให้
เฮ้ย ใครเขารื้อของอยู่เหมือนเราวะ
ให้เวลาได้แบบ ให้เวลาได้เตรียมตัวหน่อยก็ได้นะบางทีก็
อย่า ห้องวีมีกระเป๋าพยาบาลสีเหลือง เอ้ยไม่ใช่ กล่องเครื่องมือสีเหลือง
อุ้ยเดินผ่านห้องมาเลยอุ้ย
เฮ้ย ใครเขาโดนวะ
ยังไม่โดนยังไม่โดนมันเดินผ่านไปเฉย
คอเด็ดไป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 ปั่นไฟกันคอเด็ด
เอาไปยังวะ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 
ลุงตัวจี๊ดมากบอกเลย
ไปดิ ไปดิไปดิไปยังไปยังไปยังไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ อันนั้นข้างบนใครอ่ะ เธอเหรอ
ทำไมที่กำลังปั่นไฟอยู่คือฉันฮะ
ทุกคนกำลังจะเข้าฝัน อุ้ยนาฬิกาอยู่นู่นเอง
เออ อุ๊ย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 มีคนเดินมาด้วย
จริงจังปะเนี่ย
ใช่
ลุงไปดีกว่า
No
ลุงจะไปหยิบนาฬิกา ตัวใหม่
not me motherfucker
ลุงเดวิดอย่างเท่ เอาจะหาทางเข้าเอาอยู่นี่ โรงเรียนโรงเรียน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนางตีว่าวเมื่อกี้นางตีว่าวเมื่อกี้
นาฬิกาจ๋า เอ้า ใครเขาโดนดึงหลังอ่ะ ทำไมคุณโดนดึงหลังอ่ะ ทำไรอ่ะ
ขอลดภาพก่อนได้ปะ
ทำไมอ่ะ
เล่นเล่นอัลตร้าเมื่อกี้
เอา
ปรับมาไฮพอ
มีใครไปช่วยปะ น่าจะมีคนอยู่ อุ๊ย เจอมงกุฎ
เฮ้ยมันทำอะไรเอ้ยมันวาร์ปวาร์ปปะมันคือวาร์ปปะเออมันวาร์ปสวัสดีคอเด็ด
ลุงเก็บมงกุฎ มีคนมาช่วยแล้วนะ โอเค จะปัดไฟแล้วเด้อ
อ่า
<coughs>
เอ้าทำไมไม่ช่วยอ่ะคอเด็ดมันวิ่งผ่านเบลไปเฉยเลย
เอ้า เดี๋ยว จริงจังปะเนี่ย เดี๋ยวก็กลับมา
โอ้มันเห็นมงกุฎมันไปเก็บมงกุฎก่อน
โอ้โห มันกลัวแกแย่งว่ะ มันไล่เพื่อนอีกคนอยู่
โอ้กูมีอย่างกูอยู่แล้ว
แกเหมือนมันไล่เพื่อนอีกคนอยู่ปะวะ
มัน มันมี perk ไอ้นี่ด้วยที่มันเป็นไพ่อ่ะ
เห็นแล้ว ของใครไม่รู้สักคนอะ
มันคืออะไรอ่ะ
เป็นเพิ่มเพิ่มเพิ่มอะไรระยะอะไรสักอย่างวะ ระยะ ระยะอะไรวะจำไม่ได้อะของไอ้นั่นอะของลุงเอส วิคอนติ
วิสคอนติ
ใครเขาวิ่งมาทางเนี้ยอ้าวกลับไปนู่นละ
เอสวิสคิติ
เจะอยากรอดว่ะเจะอยากได้ ได้ไอ้นี่ไปให้ลุงลุงเดวิด ถึงแม้จะจะไม่ใช้ทรงผมที่มีมงกุฎก็ตาม สวัสดีแนนซี่
จะใช้ จะใช้ไอ้นี่ใช่ไหมอืมอะไรนะขุดบรรลือขุดบรรลือ
ใช่ ขุนพันขุนพัน เฮ้ย มีคนมา เข้าฝันอีกแล้วอ่ะ
เอ
แนนซี่ปลุกหน่อยดิ
แต่ละคนอยู่ไหนกันบ้างวะเนี่ย
มันเห็นแนนซี่ เฮ้ย มันแกล้งวาร์ป
ใช่
แกล้งวาร์ป ปลุกหน่อย แนนซี่อยู่ในฝันปะเนี่ย แนนซี่แกเข้าฝันปะเนี่ย
โย่
ทำไมยิ่งเดินมาเสียงยิ่งใจเต้น เขาอยู่กับใครอะ
โอ้มีการแกล้งทุบไม้เป็นด้วยครับผม
เขาแกล้งว่าเป็นด้วยนะเว้ย
โอ้เฉียด โย่
ไปออกจากฝันดีกว่า
มึงคิดว่ากูจะไปไหนมึงคิดว่ากูจะไปไหน อ่าผิดทางนะครับผม
เขาก็ไล่เพนกวินคนเดียวแล้วทำไมเพื่อนปั่นไฟกันช้าจังวะ
บร วู้ฮู้
เจอปั่นกันแนนซี่เด้อ โอ้โห นี่ชุดลุง อย่างเท่ ความหล่อนี้ไม่ปราณีใคร
เอา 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 เป็นที่แม่งคิดว่าเบลลงไปเว้ย แม่งลงไปเฉยเลย
มีคนมา โอ้ my goodness
ลงไปด้านล่างเฉยเลยเฟรดดี้
แก
คูเกอร์
ฉันอยากได้คนเฮียอยู่ไหน
อ่า แป๊บนึงฮะ แมวมองเบลแป๊บนึง
เจ็บกันหมดเลยอะ
ฮิวเสร็จแล้วยังต้องมี <laughs> พูดปี๊ด
แกอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างบนนะครับแต่แมวมองไม่ขาดเลยตอนนี้
อะไรเดี๋ยวปั่นไฟกับแนนซี่ก่อนแป๊บ
กูเป็นอะไรเนี่ยกูเจอตลอดเลย เจออยู่ชั้นหนึ่งชั้นสอง
เฮ้ยแนนซี่ จะทำแตกทำไมเนี่ย อ๋อเขาไล่คนหนึ่งอยู่ สวย
อุ้ยไล่ข้างล่างนี่เองเหรอ
หาคนฮีลก่อนดีกว่า
อยู่ยายหยอ
แนนซี่ฮีลหน่อย ใจ อุ้ยเจอโทเทมต้องสงสัยว่ะ ถ้าไทยเกม killer มีรวันอะ
โทเทมไหนก็ต้องใส่กระเจียวหมดนั่นแหละ
<laughs> เบลไปช่วยเพื่อนดิ
เดี๋ยวนี้โดนไปแล้วรอบนึง
เอา เอาไปฉายเขาไปเล่นได้นะเขาไม่ว่า
เลยไม่เป็น
ไม่เป็นไรล่ะ ไปช่วยเพื่อนแป๊บ แนนซี่แย่งถอนโทเทมละ ปั่นไฟเลยนะ ไปช่วยเพื่อนเองจ้า killer อยู่แถวนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
ไม่อยู่อ่ะ เอ้า ผิดทาง
ไปช่วยเพื่อนหน่อยใครก็ได้ฉันอยู่ไกล มันไปแล้วนะไปแล้วนะ
รู้รู้อันนี้รู้ เพื่อนมันจะมาแน่เลยว่ะ
มีใครปั่นไฟอยู่เปล่าอ่ะ
มาเพื่อนเดี๋ยวล่อให้ มามาตรงนี้มานี่ เอ้า เฮ้ยเขาเล่นไม้เป็นว่ะคนนี้เขาเล่นไม้เป็น
ก็ใช่ไงเอามาตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
วนอย่างเงี้ยได้ทั้งวันนะ วนอย่างเงี้ยทั้งวันนะ เราเล่นเราเล่น อะไร อะไร ตาบอดไปดิครับ ไม้ไปไหนหมดครับ
เล่นกันอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
เล่นอยู่ข้างล่าง เล่นอยู่ข้างล่างฆาตกรตาบอดไปแล้วครับ โอ้ย เออ
ใครลองวะ
เอานี่มันห้องวีนี่หว่า โอ้ยนึกว่าทางตัน เบลช่วยด้วย
อยู่ไหน
เขายังไม่อยากตาย
อยู่ไหน อยู่ไหนจะได้ไม่ไป
เออ เฮ้ย ตกตรงนี้เฉยเลย เออ แก เอาจริงบ้านถ้าแกเห็น moment ฉันเมื่อกี้ คือถ้าฉันไม่รีบวิ่งลงอ่ะ คือ killer ตีฉันไม่ได้เพราะฉันจะ bug เว้ย เฮ้ย เสียดายอ่ะ
จริงปะ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู ลุงเดวิดมันหล่อมากไงเฮ้ย
ไอ้พื้นที่งานที่มัน
จะหลุดนะเนี่ยใครแทงหลุดนะเนี่ย
หมดแรง
บอกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไกลๆทั้งนั้นเลย
เฮ้ย นิดเดียวเอง ปั่นไฟกันเลยก็ได้นะจ๊ะ
ปั่นอยู่จะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ย
เอาเลยเอาเลยเอาให้เสร็จเลย แล้วเปิดประตูนะ สวยค่ะทุกคน
อะดรีนาลิน
จะบอกว่า เขาอยู่ใกล้ประตูทางออกมาก รีบเปิดให้เสร็จแล้วมาช่วยเขา ขอคนมี Borrowed Time ไม่มีไม่ต้องมานะจ๊ะ ประตูใกล้ดิฉันน่ะประตูใกล้ดิฉันน่ะ
อยากไปอยู่อะติด ติดอยู่อย่างเดียวแม่งทางอยู่ไหนวะ
นาฬิกาอะไรเขาร้องตอนนี้วะ
ช่วยก่อนได้เอ้ยเปิดก่อนปะที่เจจะให้ทำ
แล้วแต่ แล้วแต่ทำอะไรก็ได้
ไอ้ทางลงอยู่ไหนเนี่ย
มีคนมาแล้ว มีคนมาช่วยแล้ว ใครวะ แนนซี่ เร็ว แนนซี่
มอริแกน
แนนซี่ เปิดประตูด้วย
ไอ้ทางลงอยู่ไหนเนี่ย ตรงนี้ปะลงไปแล้ว
ฮิว
อ๋อนี่โอเค
เบลเบลมาฮิวเจลที่ตรงที่เจลวันนี้ลงมาหน่อยดิ อุ้ยมันไปที่ประตูนะทุกคนระวัง ทุกคนขา
เดี๋ยวมาไอ้ห้องข้ามประตูได้ปะ
เอามันไม่เห็นนี่มาช่วยด้วยเขาจะตาย
อยู่ห้องข้างๆประตูเมื่อกี้
แทงให้หน่อยใครก็ได้เขาจะตาย
อยู่ไหนวะ
ทุกคน ทุกคนหลบอย่าขวางทาง เอาเบลเปิด เบลเปิด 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 มีโดวันปะเนี่ย อุ้ยอุ้ยไม่โดน ไม่โดน
อ้า
นี่แน่ เปิดต่อทีใครก็ได้ ใครก็ได้ เปิดต่อทีครับ
มันมันเล่นไฟอะมันเล่นไฟอะ
โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยหลบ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 แนนซี่ ไม่มีโนวัน โอเค ไม่มีโนวัน เบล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 
ไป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 ไหนวะไปแล้วปะไปแล้วปะ
เบลฮิวก่อนเบลฮิวก่อน
ไอ้เจ้ามันมาอ่ะ
เบล
For fuck's sake
เอาเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นเราลงไม้เฉยฮะ เจ๊ว่าเราต้องไปจากที่นี่กันก่อนเว้ย
เดี๋ยวเร่งให้ไปเปิดประตู ไอ้เจ้าเฝ้าประตู
ไปทางอื่น เราต้องไปจากทางอื่นกัน เราต้องไปจากที่นี่
ประตูประตูอยู่ไหนวะ
ประตูประตูอยู่ฝั่งหนึ่งเลย เฮ้ยไม่มีฮิวตัวเองอ่ะใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะเบลเบลเจล
ไม่ยุบ
อุ้ย
อ๋อนี่แนนซี่เปิดอยู่แนนซี่เปิดอีกประตูนึงอยู่
โอเค ตายแล้วเจลต้องช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อนอ่ะ มันน่าจะไปหาอีกประตูหนึ่งแล้วเดี๋ยวเจลจะไปช่วยเพื่อน นิ่งไว้ไม่เห็นหรอกไม่เห็นจะรีบแพ้หรอกเออ
เดี๋ยวฮิวเสร็จแล้วเจอช่วยเพื่อนเดี๋ยวไปช่วยแทงให้ เสียยังอย่างเดียวแม่งมาตรงนี้ดิ
มันไปหาแกใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นเจะอยู่อีกประตูหนึ่งเจะก็จะเปิดล่อไว้นะ ล่อไว้ที่ล่อไว้ที่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยประตูแม่งปิดประตูแม่งปิด
ประตูอะไรปิด
ทางออกแม่งปิดอยู่
อ๋อเพราะมันมีนี่ไงเขาเรียกอะไรนะห้ามออกถ้าโดนแขวนหกสิบวิโอตายแล้วพี่น้องขา
ชิบหายแล้วคนจะออกไหมเนี่ย
เฮ้ยตอนนี้ออกได้แล้วเขาเด็ดเดี๋ยวก่อนเขาเด็ดฮิวก่อนอย่าเพิ่ง อะ คอเด็ด
เชี่ยโอ๊ย
คอเด็ด
ชิบหายเอ้ยชิบหายเอ้ยชิบหายเอ้ยชิบหายเอ
แกทำไงดีอ้ะไปช่วยไม่ได้แล้วเนี่ยเขาก็เจ็บไม่มีคนฮิวอ่ะ
ย
แกทำไงดีอ่ะ
จะต้องออกแล้วจะต้องออกแล้ว
โอ้ยเพื่อนขอโทษนะ ขอโทษนะ โคเด็ดก็รีบออกเกินบอกแล้วว่าแบบให้ฮิวก่อนแล้วค่อยออกคือมันวิ่งออกไปเลยเว้ย แก
เฉยกลัวตายเกิน
สงสารเพื่อนอ่ะ sorry นะเพื่อน แรงไม่ลดว่ะ ทำไมตัววายมันแยกกันวะ
เฮ้ยเพื่อนตายแต่เพื่อนขึ้นแรงหนึ่งนะ
โอ้ยสงสารเพื่อน
เมื่อกี้เพื่อนแรงสองแต่เพื่อนขึ้นแรงหนึ่งเมื่อกี้
เพื่อนเพื่อนทำปากแบะเลย killer rank สี่แล้วมันมีแค่สอง perk เองเหรอ ป้านะ